สวัสดีจ้าทุกๆคน ตอนนี้ลวนอยู่ที่สวนสาธารณะนะจ้า วันนี้ลวนจะพาทุกคนมาดูเครื่องบินจ้า นู่นจ้าทุกคนจ้า เครื่องบินที่สวนสาธารณะ เครื่องบินก็จะบินผ่านตลอดเลยจ้าทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะจ้า ติดตามดูว่าเครื่องบินลำนั้นนะจ้าที่เป็นขาวๆเป็นสายขาวๆนะจ้า ตอนนี้เครื่องบินก็ได้บินเข้าไปในก้อนเมฆก้อนนี้แล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราก็มารับชมเลยจ้า เดี๋ยวลวนจะซูมออกไปไกลๆนะจ๊ะ ว่าเครื่องบินก็ลำนี้จะบินออกมาจาก ก้อนเมฆ ได้ไหมจ๊ะเอ้ยได้อยู่จ้ะแต่ไม่รู้จะบินจะผ่านพ้นตอนไหนนะจ๊ะ เพราะว่า ถ้าบรรยากาศก้อนเมฆเยอะมากเลยจ้ะ เราก็ค่อยจับดูไปพร้อมๆกันนะจ๊ะทุกคน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเราจะ เห็นเครื่องบิน ลำเมื่อกี้หรือเปล่านะจ๊ะ เพราะว่า ก้อนเมฆเยอะมากเลยจ้ะทุกคน จะเป็นสีเทาๆด้วยนะจ๊ะ เหมือนอากาศจะฝนตกแต่เขาว่าพยากรณ์อากาศวันนี้ ดีมากเลยจ้ะ อากาศวันนี้ก็สูงสุด สิบหก องศานะจ๊ะ ลวนก็พยายามดูว่าเครื่องบินลำที่เขาบินเข้าไปในก้อนเมฆ นี้จะทะลุมาหรือเปล่านะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวนะจ๊ะ ลวนก็พยายามมองอยู่จ้ะ หรือว่า เขาไปทางไหนแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า <coughs> โทษนะจ๊ะ เราก็ช่วยกันมองดูก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคน ลวนก็พยายามจับจ้องมองดูเลยจ้ะ ว่าเขา <coughs> โทษนะจ๊ะเขาจะออกมาให้ได้ดูไหม เดี๋ยวลวนก็จะ พาทุกคนมา ทางนี้นิดหน่อยนะจ๊ะนี่จ้ะ ก็มองไม่เห็นจริงๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า แสดงว่าเขาก็อาจจะผ่านไปทางไหนแล้วก็ไม่แน่ใจจ้ะ เราไม่ได้ชมเครื่องบินเราก็ชมก้อน <coughs> ก้อนเมฆลอยไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคน เครื่องบินที่นี่มันก็จะมีหลายลำนะจ๊ะ เพราะว่าคิดว่าเป็นทางผ่าน ของเครื่องบินหลายๆสายนะจ๊ะ คิดว่าเครื่องบินหลายๆสายที่ผ่านในสถานที่สวนสาธารณะแห่งนี้ ลวนคิดว่าอาจจะส่วนมากก็จะบินภายในยุโรปนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าไปบินระยะทางไม่ไกลนะจ๊ะ ลวนก็จ้องดูอยู่นะจ๊ะว่า ลำเมื่อกี้นะจ๊ะ แต่ก็ไม่เห็นนะจ๊ะทุกคนคิดว่าอาจจะ บินไปทางไหนแล้วเดี๋ยวลวนจะซูมให้ ทุกคนได้ดูก้อนเมฆ ที่ลอยไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ สรุปไปแล้วเราก็ไม่เห็นอ่าเครื่องบินเมื่อกี้นะจ๊ะที่ผ่านที่เข้าไปในก้อนเมฆนะจ๊ะ ก็ลุงก็ขอขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย